สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ เกาะกลางน้ำ อยู่เกาะกลางนะครับ พี่น้อง เพราะว่า เป็นหนองน้ำ หนองน้ำล้อมรอบ อึ๊บ โอ้ย มองเวทีอยู่เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ บ้านกู่ ตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
มีบ่มีก็อย่ามาสั่งคักสั่งแหน่หรือมาหากินเองมาแล้ว
สิไปหาแนวกินกับบ่ส่วนนี่โต
เป็นหยัง อยาก บ่อยากชวนอยากให้ย่างมาเอง สาดบ่แม่นเป็นร้อยผืนแล้วบ่นี่ เยอะอยู่นะ หน้าเวทีเต็มแล้วเหลือแต่ทางข้าง
คุณไปซื้อคุณไปกินกับตำบักหุ่ง
เข้าได้ทางเดียวแล้วก็ออกทางเดียวแม่นบ่นี่ มันเป็นเกาะเป็นขี้ดินยื่นเข้ามา
โอ้ยมันมีหยังกินเลย
ร้านค้าบ่หลาย อยากกินน้ำกระท่อมจังเลย อันนี้หยัง สาโท สาโทตาบัด ซิมจักขวดบ่
เออกินไก่ย่างวิเชียร
ใส่ไก่ย่างวิเชียร
ดูค่ะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จั่งใดแหน่ครับเมื่อคืนนี้
เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้บ่เป็นจั่งใดล่ะครับผม แต่ว่า
รู้สึกว่าเมื่อยบ่ อันนี้คือน้อง
เมื่อย <coughs> เมื่อยซุมื้อครับ น้องบอม
น้องบอมเด้อมีสอไหม ขีดขีดขีดไว้ให้แหน่
<laughs> คือสิมีส่ำนี้ล่ะย่างมาสุดละ เป็นน้ำล้อมรอบเบิดเลยนะครับ อิหยังนี่ตลาดนัดวัฒนธรรมปรางค์กู่ พิพิธภัณฑ์ชาวกุย อ๋อ พิพิธภัณฑ์ชาวกุย
มันเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งของศรีสะเกษ
บ่
เผ่ากุ้ย
มีหลายเผ่าบ่ศรีสะเกษ
สี่เผ่า เผ่ากุ้ยก็คือเผ่าส่วย
อ๋อ โซเฟีย โซเฟีย
ตำบักหุ่งบักหุ่งบ่อยาก
สวัสดีครับ ร้านค้ามันบ่หลายเนาะครับ ผมก็ย่างหาจักสิกินหยัง
กำลังหาแนวกินอยู่ว่าสิกินหยัง
เอ้า มีปิ้งปลาพร้อม ปิ้งปลาข่อ
ปลาใส่